สวัสดีครับวันนี้วัน พฤหัสบดี นะครับที่ 24 นะครับ กันยายน 2563 นะครับ สำหรับหุ้นที่มีลำดับท็อป 10 นะครับ เกี่ยวกับเซ็ตนั้นโดยมีความนิยมนะครับ สูงสุดนะครับ ในการเทรด ก็ จะมีอยู่ 1 ก็คือ PTT ก็คือปตท.นะครับ ก็ราคาล่าสุดอยู่ที่ 33 บาทนะครับซึ่ง ตอนนี้เราก็ดูที่ ดูอยู่ที่ประมาณบ่าย 3 โมง ครึ่งนะครับ 35 นะครับ วันที่ 24 กันยายน 2563 นะครับ นี้ก็มาทบทวนกันเล็กน้อยนะครับ ทบทวน สภาวะของตลาดนะครับ ก็มีการซื้อมากที่สุดก็เป็น PTT นะครับ ก็เปลี่ยนแปลงไปลบ 0.50 บาทนะครับหรือลบ 1.49% นะครับ แล้วก็ลองมาเป็นท็อปนะครับ TOP นะครับ ก็ราคาก็อยู่ที่ 33.25 บาทนะครับก็ลบลงมา 1.50 บาท นะครับ KBank อันดับ 3 นะฮะก็ ลงบวกไปอีก 2 บาทนะฮะ KBank วันนี้ตลาดลบไปเยอะนะลบไป กว่าเท่าไหร่นะฮะ ลบไปกว่า10 กว่าจุดแล้วนะ15 16 จุดนะ แต่ช่วงนี้ตลาดยังไม่ปิดนะครับ เราเป็นการอัปเดตระหว่าง ตลาดครึ่งหลังบ่ายโมงนะครับ ก็บวกไป 2.25 นะครับสำหรับ KBank นะครับอยู่ที่ 76.50 บาทนะครับ ก็เมื่อทำคราวที่แล้วก็อยู่ที่ 80 บาทนะครับสำหรับ KBank นี่ถือว่า ลงมาแล้วก็ดีดกลับขึ้นไปนะครับ เพื่อสำหรับคนที่มีแรงถัวเฉลี่ยก็ถัวเฉลี่ยแล้วก็ พอดีดกลับขึ้นมาถึงระยะกำไรก็ขายทำกำไรกันนะครับ ฉะนั้นก็จะมีลบจะมีบวกกันไปนะครับ KBank ครับแล้ว ตัวอันดับต่อมาอันดับ 4 PTTGC นะครับ ราคาล่าสุดอยู่ที่ 39.75 นะครับบวกไป 1.25 นะครับบาท อันดับ 5 ก็เป็น LG นะครับ ก็รู้สึกว่าจะลงมาเยอะนะว่า ของคลิปก่อนก็อยู่ประมาณ 60 บาทนะครับ จะให้เห็นทุกท่านเห็นความแตกต่างนะครับ ก็เนื่องจากมี เขาเรียกอะไร มีกรณีกับ นักลงทุนนะครับ เกี่ยวกับ ลงทุนรายใหญ่บางรายก็เป็น backup ของ AOT นะครับ ก็ ดีดขึ้นไป 60 กว่าบาท ก็แต่ตอนนี้ลงมา 2 บาทกว่านะครับ แล้วก็มีแนวโน้มว่าอาจจะลงไปอีกนะครับ คือเราดูจากกราฟนะครับ ก็ดูจากกราฟเทคนิคนะครับ ก็อาจจะลงไปอีกนะครับ เสร็จแล้วก็อันดับ 6 ก็เป็น SCB นะครับ 64.50 นะครับ ก็บวกขึ้นไป 0.25 นะครับ แล้วก็ BBL อยู่อันดับ 7 นะของแบงค์มา 2 ตัวติดนะ ก็บวกขึ้นไป 0.50 นะครับ สำหรับอันดับ 8 นะก็เป็น CPF นะครับ CPF ก็อยู่ที่ 28.50 นะครับ ก็ลบไป 0.75 นะครับ กับบ้านปูก็ลงมาแต่ว่ายังเยอะกว่า คลิปก่อนนะคลิปก่อนอยู่ที่ 6 บาทนะครับ แต่คลิปนี้อยู่ที่ 6 บาท.05 นะครับ ก็เป็นแรงทำกำไรระยะสั้นนะครับ ก็คือทุกเฉลี่ยเสร็จก็ ราคาได้กำไรก็ ทำกำไรกันบ้างนะครับ ปกติ อันดับ 4 ก็เป็น Jazz นะครับ Jazz ก็อยู่ที่ 2.94 ครับ ก็ลงมา 0.202 นะครับ ก็ถือว่าอยู่ในระดับดีนะครับ เราจะดูตัวต่อไปนะครับอยู่ที่ Top Gain นะครับ ก็คือ หุ้นที่มีการซื้อขายมากสุด และมีการบวกที่สุดนะครับ อันดับ 1 ก็เป็น Mint 2 นะครับ Army MNIT2 นะครับ ขออภัยนะที่อ่านผิดตอนแรกนะครับ ราคาล่าสุดอยู่ที่ 4.2 บาท 4.2 บาทนะครับ เปลี่ยนแปลงไป 0.54 นะครับ ถือว่าเปลี่ยนแปลงไปเยอะทีเดียวนะครับ อันดับ 2 ก็เป็น MIPF นะครับ ก็ ล่าสุดอยู่ที่ 15.80 นะครับ ขึ้นมา 2 บาทนะครับ TFI ครับ 0.16 ราคาล่าสุดนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนแปลงไป 0.2 0.202 นะครับ ก็หุ้นขนาดเล็กนะครับ ถัดมาก็จะเป็น CCET นะครับ ก็อยู่ที่ 2.44 ราคาล่าสุดนะ ก็เปลี่ยนแปลงไปที่ 0.28 บาทนะครับ 0.28 บาทนะครับ หน่วยก็เป็นบาท นะฮะ AS ครับ AS ก็ขึ้นมาที่ 5.10 นะครับ พุ่งมาแรงทีเดียวนะครับ ขึ้นไป 0.44 ถือว่าเยอะทีเดียวนะครับ 0.44 แล้วก็ CNS ราคาล่าสุดที่ 1.42 นะครับ เปลี่ยนแปลงไป 0.12 นะครับ อันดับ 7 ก็ GoPF นะครับ อยู่ที่ 6 บาทนะครับ ครับเปลี่ยนแปลงไปที่ 0.50 นะครับ iNet ครับ 3.46 ครับ เปลี่ยนแปลงไป 0.26 นะครับ แล้วก็ TSCom ครับ ไทยคม ก็อยู่ที่ 6 บาท .10 นะครับ เปลี่ยนแปลงไป 0.45 นะครับ บาท แล้วก็ปีชา ก็ 0.95 ก็บวกขึ้นไป 0.07 นะครับ อันนี้เป็น top gain ครับ top gainer ดูถัดมาครับ loser loss อันนี้เป็น top นะ top ก็จะลงกันไป ตัวที่ลงดูเยอะที่สุดน่าจะเป็นตัว TTCL นะตัวนี้ครับ ลงไป 0.24 นะครับ ราคาล่าสุดอยู่ที่ 3.80 นะฮะ Most Active Value ครับ AOT ครับสูงสุดครับลงไป 2.75 นะครับ ล่าสุดอยู่ที่ 56.25 นะครับ เวลาตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 3:44 นะครับ KBank ครับบวกไป 2 บาทกว่าๆนี่ไม่ธรรมดาขึ้นมาที่ 77 บาทแล้วนะฮะ ET ก็ลงไปที่ 32.75 นะฮะ คาดว่าจะลงไปที่ 32 บาท เดาดูนะ เราก็ดูกราฟเทคนิคประกอบด้วยนะครับ อย่าเชื่อผมนะครับ ว่า เราต้องดูกราฟเทคนิคอ้างอิงนะครับ เข้ามาที่ Tasco อันดับ 4 นะ ก็ ราคาซื้อขายก็อยู่ที่ ระดับ 1 ล้านบาทนะครับ ก็อยู่ที่ 15.90 นะครับ เปลี่ยนแปลงไป 0.30 30 บาทนะ เปลี่ยนแปลงไป 1.92% นะครับ CPO นะครับก็อยู่ที่ 60.75 นะครับ Advance อยู่ที่ 172 บาทนะครับลงมา 4 บาท ถือว่าลงมาเยอะนะสำหรับ Advance เพราะว่าพาตลาดลงด้วยนะเพราะตลาดลงไป 10 กว่าจุดนะ ส่วนตัวที่เหนือนั่นก็คือตัว TSGT นะ นี่ก็หุ้นของ เสี่ยใหญ่นะครับเสี่ยใหญ่ๆนะครับ ก็ยังคงบวกนะสำหรับถุงมือยางนะครับ ถุงมือยางก็มีโอกาสบวกต่อไปเรื่อยนะ น่าจะบวกต่อไปนะ ก็เสร็จแล้วก็เป็น CPF นะครับ CPF อยู่ที่ 28.25 ลบไป 1 บาทนะครับ กราฟครับตามมาติดครับอ๋อนำมาติดนะ 29.50 นะครับลบไป 1.25 บาทนะครับ แล้วก็อันดับ 10 ก็เป็นสวัสด์ก็ 50.25 ลงไป 0.25 นะครับ ส่วนตัวที่เป็น most volume นะ เมื่อสักครู่เป็น most active value นะอันนี้เป็น most active volume นะครับ ก็ ราคาล่าสุดก็ลงมา 0.01 นะอยู่ที่ 0.88 บาทนะ TMB ตามมานะครับอยู่ที่ 0.90 นะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับอยู่ที่เดิมครับ JAS 2.96 นะครับ CCET เนี่ยก็ 2.44 ตัวนี้ที่ว่าเปลี่ยนแปลงเยอะที่สุดนะครับ เปลี่ยนแปลงไปถึง 0.28 บาทนะครับ Tasco อยู่ที่ 15.90 นะครับเปลี่ยนแปลงไป 0.30 นะครับ ก็เท่าที่ดูก็มีเด่นๆมีบ้านปูนะครับ ดู EP บ้างครับ EP ตัว RPC นี่ EP 1.91 นะ คือการลงทุนไปลงทุนคืนทุนไปเกือบ 2 ปีก็ได้คืนทุนแล้วเนี่ย ก็ราคาล่าสุดอยู่ที่ 0.45 นะ ถัดมาก็เป็น TCAP ครับ Noble นี่วันนี้ขึ้นแรงมากนะครับ อยู่ที่ราคาล่าสุดอยู่ที่ 16.80 นะครับบวกไป 0.90 นะครับ PE อยู่ที่ 3.14 ครับ ก็ถือว่าเยี่ยมมากนะ อีกตัวนะครับ แนะนำอีกตัวคือตัวที่ 7 นะครับ อันดับ 7 ก็คือ SC นะ ราคาต่ำดูดีนะฮะ บวกขึ้นมา 0.02 นะครับ ราคา PE อยู่ที่ 4.17 นะฮะ นี่ PE ไม่เกิน 5 นะครับ สุดยอดนะ Dividend Yield Dividend Yield นะ Yield แจ๊ส ดีที่สุดนะ 58.01 นะครับ สูงมากนะแจ๊ส ก็นี้ให้ดูกันคร่าวๆเฉยๆนะสำหรับ สภาวะก่อนตลาดปิดนะครับ อีกประมาณสัก 30-40 นาทีก็ตลาดสำหรับวันที่ 24 กันยายน 2563 ก็จะปิดทำการแล้วนะ เราก็มาดูลำดับการเรียงการ ตามการซื้อขายนะครับทั่วไป นะครับ เพื่อรู้ข้อมูลนะครับว่ามีตัวไหน ขึ้นลงสูงบ้างอะไรบ้างครับ แล้วก็ไปเปรียบเทียบกับกราฟเทคนิค ก็ดู indicator ครับ MACD ADX แล้วก็ RSI ถ้าชี้ขึ้นเลย 10 4 40 ชี้ขึ้นเลย เส้น Signal นะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ แล้วก็เส้นที่มีการเรียงตัวดีนะครับ EMAV ก็ ให้เรียงจาก น้อยลงมามากนะครับ ไม่ใช่เรียงจากมากไปหาน้อยนะ ก็เรียงจากน้อยลงมามากก็คือ 5 15 25 35 70 อะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะ ก็จะดีมากนะครับ ก็จะทำกำไรนะครับ ก็ ทั้งกอบทั้งกำทั้งพุ่งนะครับ ก็ขอทุกคนโชคดี มีความสุขในการลงทุน โกยกำไรกันได้เยอะๆนะครับ ทุกท่านสวัสดีครับ